สวัสดีค่ะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ หอมอยากได้หมดเลยฮะ นี่ เอาด้านไหน แกะยาก แม่ขอตีลังกาค่ะ แก่
Wow.
โอ้โห น่ารัก น่ารักไหม โอ้ ตากระดุกกระดิกได้ด้วย มันคือกระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋าใช่
โอ้ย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 
อะไรลูก
ฟันกราม
ฮะ
ฟันกราม
ฟันกราม
แล้วเจ็บ
ตายตายน่ารักจุงเลย
ไม่เจ็บเหรอ ปวดฟันเหรอ
ไม่เจ็บว่าพ่อไม่เจ็บ
การบอกพ่อสิมีอะไรก็บอกพ่อกับแม่สิลูก
มันเป็นแผลหรือว่าไง มันปวดฟันกรามเหรอ